สวัสดีครับภูมินะครับจากช่อง YouTube ภูมิใจนำเสนอและ TikTok ภูมิคา CH นะครับผมด้านข้างผมคือ Honda Civic Dimension นะครับหรือ Civic ES ปี 05 ตาเหยี่ยวแท้นะครับคันนี้ไม่ได้แปลงนะครับผมและคันนี้เป็นเครื่อง EXI นะครับไม่ใช่ VTEC ทำไมผมถึงเลือก EXI เพราะว่าซ่อมง่ายนะครับผมบอกก่อนว่าในตลาดนะครับ Civic Dimension ถูกกว่านี้มีเยอะแยะมากมายแล้วครับเริ่มต้นตั้งแต่ 50,000 60,000 70,000 มีเยอะแยะมากมายแต่คันนี้ผมขออนุญาตขายที่ 99,000 บาทนะครับผมแต่สิ่งที่ลูกค้าได้นะครับผมไม่ได้อวยตัวเองนะแต่ประสบการณ์ที่เล่น Honda ตระกูล E นะครับไม่ว่าจะเป็น EK หรือ ES เนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจว่าผมอ่ะสุดทุกคันเป็นอันดับต้นๆของวงการเหมือนกันนะครับก็เลยมีประสบการณ์กับรุ่นนี้ค่อนข้างเยอะนะครับรุ่นนี้ผมบอกเลยนะครับถ้าได้เริ่มซ่อมแล้วนะครับซ่อมยังไงก็ซ่อมไม่จบนะครับผมเลยตัดปัญหาคันนี้เปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนเกียร์ทำระบบแอร์นะครับทำภายในมาให้ใหม่ทำเบาะหนังมาให้ใหม่นะครับผมเอาแบบทีเดียวจบเลยนะครับแล้วก็ จัดทรงลงล้อให้เล็กน้อยนะครับให้รู้สึกว่าเหมือนกับว่ามีความแตกต่างก่อนรถในท้องตลาดเล็กน้อยนะครับคุ้มแน่นอนนะครับถ้าลูกค้าจะซื้อรุ่นธรรมดาตามสภาพ 4 5 6 หมื่นไปซ่อมไม่แนะนำซื้อกับผมดีกว่าไม่ได้อวยตัวเองนะครับแต่ประสบการณ์ผมมันสอนแบบนั้นจริงๆนะครับ Dimension รุ่นนี้ถ้าได้เริ่มซ่อมแล้วซ่อมไม่จบแน่นอนเอาแบบรถที่วางเครื่องมาเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วดีกว่าและจุดเริ่มต้นของโปรเจกต์คันนี้นะครับคือต้องเรียนตามตรงว่าอยากจะรื้อฟื้นวันเก่าๆด้วยส่วนหนึ่งนะครับรวมถึงช่วงนี้เนี่ยตลาดรถที่ราคาไม่แพงมากนะครับลูกค้าอาจจะซื้อเป็นรถสำรองซื้อไปติดตั้งแก๊สนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้น้ำมันแพงเนี่ยทำให้ตลาดตอนนี้กำลังบูมนะครับผมแล้วก็ถ้าเป็นรถเล็กอย่าง Vios City อย่างเงี้ยราคาแพงอย่างไม่น่าเชื่อนะครับอยู่ดีๆราคาก็ขึ้นเลยนะครับก็เลยตัดสินใจซื้อ Civic Dimension มานะครับเพราะว่าได้รถที่บอดี้ขนาดกลางนะครับเครื่องยนต์ 1,700 cc เนี่ยก็อยู่ในเลนส์กลางๆคือไม่ได้ประหยัดมากแต่ก็สามารถวิ่งทางไกลใช้งานต่างจังหวัดได้อย่างสบายใจด้วยนะครับผมและคันนี้วางเครื่องกับเกียร์ตัวนอกมานะครับบอกก่อนว่า รถที่วางเกียร์ตัวนอกมา ระบบเกียร์จะไม่มีเกียร์ D3 นะครับ เพราะว่าเป็นเกียร์ของ RN นะครับผม ทีนี้มีผลต่อการใช้งานไหมไม่มีนะครับ ไม่ต้องกังวลสามารถ wiring D3 เพิ่มเข้ามาได้ไหม สามารถทำได้ แต่ไม่เกิดประโยชน์นะครับ แบบนี้แหละคุยกันตรงๆเลย ลูกค้าไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ ลูกค้า search หาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเลยว่า Dimension เปลี่ยนเกียร์ตัวนอกมาไม่มี D3 อะครับ ขึ้นรายละเอียดมาเต็มเลยนะครับในช่องของ Google นะครับผม แล้วก็เครื่องยนต์ณปัจจุบันนี้เลขเครื่องตรงแล้วนะครับผม ผมไม่ได้รออินวอยนะครับ ผมมีวิธีการที่ทำให้เลขเครื่องตรงเล่มนะครับ ลูกค้าโทรมาสอบถามแล้วกันว่าผมทำยังไงนะครับ ออกสื่อไม่ได้นะครับผม ก็เดี๋ยวไปชม story เบื้องต้นคันนี้กันก่อนนะครับ อาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ก็มีรายละเอียดที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยตัดสินใจได้ง่ายขึ้น แล้วเดี๋ยวเรามาคุยรายละเอียดกันตอนท้ายคลิป
Then it's your chance to be Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and
สวัสดีครับ First Impression ของCivic Dimension นะครับผม คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็อยากจะถ่ายให้รู้ว่าตอนนี้อยู่ที่อู่นะครับผม รถคันนี้ก็ หลังจากรับเข้ามาไม่นานก็มีปัญหาเรื่องของเครื่องยนต์นะครับกำลังอัดไม่มีก็เลยตัดสินใจว่า เปลี่ยนเครื่องนะครับ เปลี่ยนเครื่องเลยนะครับผม ใครจะมองแบบไหนไม่รู้นะครับ แต่ปัจจุบันนี้รถคันนี้ได้ทำการเปลี่ยนเครื่องยนต์แล้วนะครับผมนะครับ ก็เดี๋ยวขึ้นในส่วนของรูปถ่ายแล้วก็ วิดีโอคร่าวๆไปให้ดูนะครับผมก็ มองได้2มุมนะครับ มุมนึงก็คนหลายท่านก็อาจจะกังวลว่าเอ๊ะรถเปลี่ยนเครื่องมามีปัญหาอะไรไหมอะไรเงี้ยแต่ในมุมของผมเนี่ย ด้วยอายุของรถนะครับ มันก็สมควรแก่เวลาที่จะต้อง service ใหญ่แล้วนะครับ ทีนี้ทำไมถึงไม่เลือก ใช้วิธีการ overhaul นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของค่าใช้จ่ายส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ เครื่องตัวนี้ G17 อ่ะเป็นเครื่องที่ในเชียงกงอะครับมีเครื่องสวยๆจากญี่ปุ่นเยอะนะครับผมก็เลยเลือกใช้วิธีการเปลี่ยนเครื่องเอา แล้วก็จบงานได้ไวนะครับผมก็เดี๋ยวประมาณนี้ก่อนเดี๋ยว detail รายละเอียดอื่นๆนะครับเดี๋ยวไปถ่ายที่เต็นท์นะครับ อันนี้ก็คือมารับรถจากที่อู่น้องก๊อฟนะครับผมก็เพิ่งทำเสร็จเมื่อวานเลย วันนี้ก็มารับเลยเดี๋ยวรายละเอียดมีอะไรบ้างเดี๋ยวจะพยายามขึ้น detail รูปถ่ายไว้ให้ดูนะครับ สิ่งที่ทำการ service ไปนะครับผม โอเคครับ
Action and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing, Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless.
รีวิวโครงสร้างนะครับผมตอนนี้ซักพรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับรอแห้งนะครับไม่เจอแดดในรอบหลายวันนะครับแบ็คไลท์ซักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเหลือตัวเบาะนะครับที่กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะทำความสะอาดแบบไหนนะครับผม โอเคนี่เบาะนะแล้วก็ในส่วนของโครงสร้างนะครับจริงๆคันนี้ถือว่าสะอาดนะ อันนี้ผมยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับเนี่ยถือว่าดูดีเลยนะครับดูดีเลยโอเคอ่ะทีนี้เดี๋ยวมารีวิวในส่วนของโครงสร้างกันก่อนนะครับผม หายากนะรถที่แบบพื้นอะไรยังสวยอยู่ถ้าได้ขนาดนี้นะฮะโอเคเสา A แนวหลังคาสวยหมดนะครับรูกลมคมสวยไม่เคาะไม่คว่ำนะครับนี่เสา A นะครับสวยหมดนะครับนี่อ่ะ เสา A อ่ะเสา B นะครับเสา B สวยหมดนะครับนี่นะครับรูกลมคมสวยหมดนะนี่โอเคนะครับไม่มีกระแทกข้างเข้ามานะครับ เสา B ฝั่งนี้ เสา B ฝั่งนี้นี่นะครับผมรูกลมคมสวยทั้งหมดนะครับผมและในส่วนของเสา C นะครับ เสา C ตรงนี้รูกลมคมสวยนะครับ ด้านในนะไม่มีกระแทกนะครับไม่มีกระแทกแต่ว่าเดี๋ยวให้ดูอะไรนะครับฝั่งนี้ก็สวยนะครับรูกลมคมสวยทั้งหมดนะไม่มีกระแทกไม่มีคว่ำนะครับผมนี่นะฮะโอเค พื้นอะไรสวยหมดนะครับแต่ว่าต้องให้ดูเพราะว่า ไม่มีกระแทกไม่มีชนหนักแต่มีเบียดมาเล็กน้อยนะครับผมเบียดมาเล็กน้อยแบบไหนนะครับเดี๋ยวผมให้ดูเลยนะครับที่อื่นขายแบบไหนไม่รู้ที่นี่สะดวกขายแบบนี้นะครับ เวลาลูกค้าดูในอินเทอร์เน็ตลูกค้าชอบสังเกตเห็นเม็ดอาร์คพวกนี้ใช่ไหมฮะโอเคเม็ดอาร์คพวกนี้ก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมแหละนะครับผมแต่ว่า ตรงนี้ตั้งแต่ตรงนี้ไปตรงนี้นะครับเห็นไหม เม็ดหาย เม็ดหายนี่หายจนถึงนี่นะครับนะประมาณนี้ ช่วงนี้นะครับผมแต่ว่าบริเวณนี้เดิมนะครับอาจผมรู้ได้ไงนะครับดูนี่เลยนี่ครับเดิมหมด นะ ซับในเดิมนะครับเดิมหมดนะนี่ครับคมๆสวยๆนะโอเคมีรอยซ่อมมาเล็กน้อยนะครับรอยซ่อมมาเล็กน้อยนะครับนะนี่นะครับ แต่ว่า ชั้นในไม่เสียรูปนะครับชั้นในไม่เสียรูปแสดงว่าไม่ได้ชนมานะครับอันนี้สบายใจได้อย่างหนึ่งนะครับคือไม่ได้ชนนะอ้าวแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะครับก็เลยย้อนมาดูที่ประตูนะครับประตูมีการเก็บสีมานะครับผมประตูมีการเก็บสีมามีรอยโป๊เล็กน้อยนี่นะครับนี้นิดนึงนะครับแต่เป็นประตูเดิมนะครับแต่เป็นประตูเดิมนะรูยังกลมอยู่เห็นไหม รูกลมคมสวยอยู่นะครับทีนี้เกิดจากอะไรนะครับผม น่าจะโดนเบียดตรงนี้นะครับน่าจะโดนเบียด ซึ่ง อันนี้แล้วแต่มุมมองนะครับ แต่ว่าเวลาช่างเขาเก็บอ่ะเขาเก็บทั้งชิ้นนะครับเก็บทั้งชิ้นแล้วก็มีการโป๊ะนะครับเลยทำให้เม็ดมันหายไปนะครับ แต่เดี๋ยวลูกค้าจะกังวลนะถ่ายให้ดูข้างในอีกรอบนึง นี่อ่ะ รูกลมคมสวยนะไม่ใช่ว่าชนหนักนะซับในสวยหมดนะครับสวยหมดนี่นะครับ สวยหมดนะไม่มีแบบชนเข้ามาแล้วเคาะออกไปโป๊ทำสีอะไรไม่มีนะครับนี่นะครับสวยหมด ซุ้มเสริมสวยนะครับไม่มีชนนะนี่นี่นี่นะครับ รูเลยอะไรกลมหมดนะครับผมสวยหมดนี่เห็นไหม โอเคเดี๋ยวผมแกะนี่ทำความสะอาดเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูเพิ่มเติมด้วยนะครับ ก็มันก็เป็นเทคนิคการเก็บงานของแต่ละอู่เนาะเราก็ไปก้าวก่ายเข้าไม่ได้นะครับอาจจะเบียด บริเวณนี้นะครับเบียดบริเวณนี้ นะครับแล้วอาจจะมี รอยกระแทกบุบเข้าไปเล็กน้อยนะครับผมแต่ที่แปลกใจคือถ้าบุบเข้าไปเล็กน้อยทำไมชิ้นนี้ถึงยังสวยอยู่นะครับก็เป็นไปได้ว่าอาจจะไม่ได้เบียดถึงก็ได้แต่ว่าช่างเขาเก็บสีมาถึงนะครับผมก็ตอบยากอะเนาะมันก็เป็นเรื่องราวในอดีตอะเนาะนะฮะ เดี๋ยวส่องข้างหลังให้ดูเลยดีกว่านะครับจะได้เป็นคลิปเดียวนะครับผมเป็นคลิปเดียว โอเคอ่ะ พื้นข้างหลังสวยหมดนะครับนี่ไม่มีชนเลยนะซอกเดิมนะครับเลอะๆอย่างเงี้ยแหละใช่เลยนะครับผมใช่เลยนะครับ อ่ะ เม็ดอาร์คอยู่นะครับไม่มีชนนะครับไม่มีชน ฝั่งนี้สวยหมดไม่มีชนนะครับน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับนะครับน็อตฝากระโปรงท้ายไม่ขยับ ไม่ขับนะครับ แปลกดีฮะ ไม่เคยเจอเหมือนกันเนี่ยนะเห็นไหม สวยหมด เห็นไหมรูกลมคมสวยหมดแสดงว่า ไม่ได้กระแทกเข้ามาด้วยซ้ำนะครับ แต่ทำไมไม่เข้าใจว่าช่างถึงเก็บสีตรงนี้มา อาจจะเก็บสีมาเฉยๆก็ได้นะครับผมก็ตอบยากนะครับแต่ก็มีรอยสปอต แต่นิดเดียวไม่เป็นไรนะครับลูกค้าไม่ต้องกังวลก็ถือว่าตามอายุตามปีรถนะครับถ้าเทียบ 100% นะครับคันนี้ก็อยู่ 90% แล้วกันนะครับผมในส่วนของโครงสร้างนะครับผมเนี่ย ข้างหน้าเนี่ยสวยหมดเลยนะครับไม่มีเลยนะฮะ โอเคถ้าหลังคาซักเสร็จแล้วนะครับเพิ่งมีแดดนะฮะวันนี้ต้นเดือนสิงหาฝนตกหนักมากเนี่ยเพิ่งมีแดดในรอบหลายวันนะฮะแต่ว่าขอเนี่ยไม่ได้เข้าไปถ่ายนะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับในส่วนของการรีวิวโครงสร้างของ Civic Dimension คันนี้นะครับก็มีตำหนิตรงนั้นหน่อยนึงนะครับแต่ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าทำไมถึงเก็บงานมาแบบนั้นนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม
They don't wanna see me make it, they don't wanna see me care. Anytime I make some progress, I can see that they compare. I think everyone's against me, maybe something in the air. Am I paranoid? I swear a void is forming and they're scared. I walk a straight path, not many can say that. I like to play fast, cross me and there's payback. You better pray that I don't see your face at any place that I go, I know you hate that. I've been doing fine, I'm not wasting any more time.
I live for the fight and the climb. And I think that the pain that's deep inside is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it to the top. I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop. I could fall flat on my face and I swear I will get back up. 'Cause I don't deserve a thing and the road ahead is tough. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently
จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ story ของ Civic ES คันนี้นะครับขออนุญาตเรียกย่อว่า ES แล้วกันนะครับคันนี้ในส่วนของการงานวางเครื่องเนี่ยอาจจะไม่ได้มี story อะไรมากนะเพราะว่าให้น้องก๊อฟเป็นคนวางนะครับน้องก๊อฟก็เป็นคนที่ทำรถให้ผมตั้งแต่สมัย EK เลยนะครับจนถึง ES น้องก๊อฟก็ยังเป็นคนทำให้อยู่นะครับผมก็เลยไว้วางใจในตัวของน้องก๊อฟนะครับด้านหน้าเอาเป็น fitment เดิมทั้งหมดนะครับไฟหน้าเดิมจากโรงงานทำการฟื้นฟูสภาพด้วยการพ่นโคมให้เรียบร้อยแล้วนะครับตัวรถนะครับเลขทะเบียน ขออนุญาตสลับออกนะครับปัจจุบันนี้เลขทะเบียนอยู่ที่ขนส่งนะครับกำลังดำเนินเรื่องสลับอยู่นะครับคาดว่าน่าจะเสร็จประมาณสักช่วง วันที่ 20 สิงหานะครับโดยประมาณนะครับโดยประมาณอาจจะ late นิดหน่อยนะครับแต่ว่าตัวเล่มมีพร้อมโอนเลยนะครับเลขเครื่องเลขตัวถังตรงหมดนะครับภายนอกสภาพสีก็มีริ้วรอยเยอะตามอายุตามปีรถนั่นแหละครับแต่โดยรวมถือว่าสวยนะครับเกินกว่า 70% นะครับคือไม่ได้เก็บสีไปให้เพราะว่าอยากจะคีปในเรื่องของงบประมาณให้ราคารถคันนี้ไม่เกินแสนแต่ว่าลูกค้าได้เครื่องใหม่เกียร์ใหม่นะครับโอ้เครื่องใหม่เกียร์ใหม่คงไม่ถูกเครื่องเชียงกงเกียร์เชียงกงต้องบอกแบบนี้นะครับเป็นเครื่องสภาพดีจากญี่ปุ่นนะครับตัวมือเปิดอาจจะมีหักเล็กน้อยบ้างแต่ว่าผมมองว่ามันยังคงใช้งานได้ดีอยู่นะครับก็เลยไม่ได้เปลี่ยนนะครับระบบไฟฟ้าใช้งานได้ทั้งหมดตัวล้อผมเลือกขอบ 17 มาให้นะครับแต่ว่าตัวยางที่ติดล้อมาเนี่ยเป็นยางแก้ม 45 จริงๆอ่ะยางอาจจะดูเล็กนิดนึงนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่การตัดสินใจของผู้ซื้อแล้วกันว่าอยากจะใช้ยางสเปคประมาณนี้ไหมนะครับแต่ยังคงอยากให้ใช้ล้อขอบ 17 เพราะว่าจะได้ไม่ต้องโหลดรถลงเยอะนะครับเพราะว่า fitment ที่สวยจริงๆของ ES เนี่ยต้องใส่ขอบ 16 แต่ 16 เนี่ยแพงทั้งยางแพงทั้งล้อถ้าใส่ 15 ก็เล็กไปลูกค้าต้องโหลดรถลงมาเยอะผมก็เลยเลือก 17 ให้นะครับทีนี้ถ้าลูกค้ารู้สึกว่ายังคงสูงเกินไปนะครับผมอ่ะมีโช้คของ Tuner Concept เก่าเก็บให้ติดไปอีกชุดหนึ่งนะครับแต่ว่าลูกค้าต้องไปซ่อมก่อนใส่นะครับอันนี้คือให้แถมไปเลยนะครับผมเผื่ออยากจะเอาลงอีกเล็กน้อยนะครับตาเหี่ยวเนี่ยถ้าใส่ 17อะครับสามารถเลื่อนเบ้าลงได้อีกหน่อยนะครับหรือตัดสปริงนิดนึงก็ได้ก็จะสวยแล้วแต่ว่าผมอ่ะยังไม่ทำให้เพราะว่าไม่รู้ว่าการใช้งานของแต่ละท่านเนี่ยเป็นไปในทิศทางไหนด้านท้ายก็คงไม่มีอะไรมากนะครับผมก็เป็นทั่วๆไปของ Civic Dimension มีริ้วรอยตามการใช้งานทั่วๆไปนะครับรุ่นนี้ได้ไฟท้ายโดนัทเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ใช่รมดำเพราะว่าถ้ารมดำอะครับจะต้องมีใน ES 2000 นะครับ ด้านหลังนะครับ4นิ้วสอดก็ตามมาตรฐานนะครับถ้าใครอยากจะโหลดด้วยล้อขอบ 17 นะครับก็โหลดลงไม่เยอะนะครับทำให้ยังคงขับขี่ได้อย่างนุ่มนวลแต่ผมไม่ได้จัด fitment ไปให้นะครับเพราะว่าจริงๆอยากให้ขับแบบเดิมๆมากกว่านะครับคงความนุ่มนวลของรถเดิมๆเพราะว่าตระกูล Civic เนี่ยถ้าได้โหลดนะครับล้อจะแบะพื้นที่เก็บของด้านท้ายด้วยความที่ว่าเขาเป็นรถขนาดกลางอะเนาะก็ค่อนข้างใหญ่แหละครับตัวรถมีวิทยุติดไปให้ทั้งหมด2ตัวครึ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมนะฮะ ด้านท้ายรับประกันว่าไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักนะครับลูกค้าชมจาก story ลูกค้าเห็นอยู่แล้วในส่วนของภายในนะครับทำ car spa ให้หมดแล้วนะครับใหม่กิ๊บๆแน่นอนอาจจะไม่ถึงขนาดแบบรถรุ่นใหม่ๆแต่โดยภาพรวมเนี่ยผมให้ 80% นะครับเบาะหนังหุ้มให้ใหม่เลยนะครับไม่ใช่หุ้มแบบเอาหนังแบบถูกๆมาทำนะครับหนังเกรดโรงงานเลยเนี่ยแหละนะครับปุรูให้เรียบร้อยด้วยนะครับเข้าใจอยู่เพราะว่าในตลาดส่วนใหญ่เนี่ยคนจะไม่ค่อยอยากหุ้มเบาะ Dimension กันเนื่องจากว่าเบาะเขาหุ้มยากนะครับเขาจะมีทั้งเท้าแขนแล้วก็มีสันมีปุ่มค่อนข้างเยอะเนื่องจากว่าทรงของเบาะเขาอะครับเป็นกึ่งๆแล้วกันใช้คำว่ากึ่งจะบอกว่าสปอร์ตก็คงไม่เชิงแต่ว่ามีหลายชั้นนะครับคือมีชั้นเอียงมีชั้นซับนะครับก็เลยทำให้ร้านเบาะไม่ค่อยอยากหุ้มถ้าหุ้มก็หุ้มแบบธรรมดาไปให้นี่ผมหุ้มแบบเข้ารูปเลยนะครับตัวรถ car spa ให้เรียบร้อยเปลี่ยนจอ Android มาให้เรียบร้อยแต่ ผมทำยังไงก็ไม่ได้นะครับให้เสียงไม่มาแต่ตอนวิทยุเดิมเสียงมีนะครับก็เลยตัดสินใจให้จอตัวนี้ไปแล้ว1ตัวนะครับเดี๋ยวผมสั่งจอสำรองมาให้ตัวหนึ่งด้วยนะครับเพราะว่าจนปัญญาจริงๆที่ว่าทำไมไม่สามารถเซตค่าให้เสียงออกมาได้นะครับให้คนรุ่นใหม่ๆทำดีกว่านะฮะให้ช่างมาไล่ช่างคือไล่ระบบไฟทุกอย่างติดหมดลำโพงติดหมดแต่เสียงไม่ออกจากจอนะครับเซตค่ากันไม่เป็นนะฮะก็ต้องยอมแพ้ตรงนี้ไปนะครับก็เลยเดี๋ยวติดจอกลับมาให้1ตัวติดจอติดรถตัวนี้ที่เบิกใหม่นะครับไปให้1ตัวแล้วก็เดี๋ยวสั่งจอใหม่สำรองมาให้1ตัวด้วยนะครับเผื่ออุบัติเหตุจริงๆจอนี้มันเสียนะลูกค้าก็จะมีจอสำรองใส่ได้เลยนะครับระบบไฟใช้งานได้หมดนะครับด้วยความที่ว่ารถเขาเป็นรถขนาดกลางในประเทศไทยเนี่ยก็เลยมีความกว้างค่อนข้างเยอะมีอารมณ์สปอร์ตค่อนข้างเยอะแล้วก็บอกเลยนะ Civic ตาเหี่ยวเนี่ย หน้าตาเขาไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับถ้าคุณแต่งดีๆจัดทรงดีๆเนี่ยเผลอๆเนี่ยสวยกว่ารถรุ่นใหม่อีกห้องเครื่องยนต์นะครับเอาเป็นว่าสวยหมดนะครับไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักใดๆทั้งสิ้นนะครับห้องเครื่องเบนซินผมขออนุญาตไม่ได้ล้างนะครับเบนซินเนี่ยห้ามล้างห้องเครื่องโดยเด็ดขาดนะครับเครื่องยนต์วางใหม่เชียงกงเกียร์วางใหม่เชียงกงนะครับอุปกรณ์รอบข้าง service ใหม่แล้วนะครับจุดที่เสื่อมสภาพนะครับของเหลวช่างกอล์ฟถ่ายให้ใหม่หมดแล้วตอนวางเครื่องนะครับตรงไหนรั่วซึมเก็บให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ระบบน้ำเดี๋ยวไล่ให้ใหม่อีกรอบนึงนะครับตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของการ run-in อุปกรณ์รอบเครื่องอยู่นะครับผม สบายใจได้ที่เลือก EXI เพราะว่า ต่อให้คุณเลือกใช้ VTEC อ่ะแล้วคุณขับเกียร์ออโต้อ่ะ ก็ไม่เกิดประโยชน์นะครับ เพราะว่า VTEC เนี่ยมันจะมาในรอบสูงนะครับ แต่ถ้าเกิดเกียร์ธรรมดาผมไม่เถียงนะครับ ผมเลือก EXI เพราะว่ามันดูแลรักษาง่าย ซึ่งผมมองว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับรถอายุลึกๆประมาณนี้นะครับสำหรับรถปีลึกอะไรก็ง่ายหมดไม่มีปัจจัยเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์เยอะนะครับ ใครจะไปติดแก๊สในอนาคตก็ติดง่ายนะครับ EXI เนี่ยไม่จุกจิกเลย เป็นเครื่องอีก gen หนึ่งที่ทนที่สุดของตระกูล Honda เหมือนกันนะครับ แล้วก็อะไรเยอะเกินเมืองเลยนะครับ เกียร์ ยกเกียร์เชียงกงมาให้แล้วนะฮะ เกียร์ตัวนอกของ Stream RN เนี่ยไม่มี D3 เน้นย้ำรอบที่ 2 นะครับ ลูกค้าศึกษาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับ แต่ตัวปั๊ม power เนี่ยยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ จริงๆอ่ะถ้าเป็นเครื่องตัวนอกจริงอ่ะปั๊มอ่ะเขาจะเป็น rack ไฟฟ้า แต่ว่าด้วยอายุของตัวรถอ่ะ rack ไฟฟ้าถ้ามาใส่ในยุคปัจจุบันเนี้ยผมคิดว่าเสื่อมสภาพหมดละไม่เกิดประโยชน์ใส่ power เหมือนเดิมดีกว่านะครับ ทนกว่าดูแลรักษาง่ายกว่านะครับผมรับประกันใช้กันยาวๆนะครับ ใช้กันแบบเอาเป็นว่าจะโฆษณาว่าเหมือนป้ายแดงก็คงไม่ใช่นะครับ แต่คิดว่าถ้าเปรียบเทียบกับรถเดิมๆที่ยังไม่เคย service เครื่องเลย แบบนี้จบกว่า ผมการันตี ผมทำรถรุ่นนี้มาหลายคันนะครับผม ลืมบอกเลยครับ หัวฉีดปั๊มติ๊กก็ service มาเรียบร้อยนะครับ คอยล์ผมใช้คอยล์เชียงกงสภาพดีนะครับ เดี๋ยวต้องมีลูกค้าถามทำไมไม่เบิกคอยล์ใหม่นะครับ ก็คอยล์เก่ายังใช้ได้ดีอยู่นะครับ จะเปลี่ยนคอยล์ใหม่ทำไมนะฮะหัวเทียนเปลี่ยนให้แล้วนะครับผมเอาเป็นว่าพร้อมนะครับ พร้อมนะฮะทีนี้ ในส่วนของเลขเครื่องนะครับ ผมขออนุญาตใช้เลขเครื่องเดิมนะครับ วิธีการทำยังไงลูกค้าโทรมาถามแล้วการออกสื่อไม่ได้นะครับ ที่ไม่รออินวอยเพราะอะไรนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดรออินวอยเนี่ยปลายปีก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเครื่องเพิ่งตัดบัญชีมานะฮะคันนี้โดยภาพรวมก็เป็นอีกคันหนึ่งที่ตั้งใจทำนะครับ คืออยากจะลดภาพหลักๆที่ว่า Dimension เนี่ยชอบเครื่องพัง ชอบความร้อนขึ้น ชอบเกียร์พังนะฮะคือทุกอย่างจุดใหญ่ๆเนี่ยผมทำมาให้แล้วลูกค้าจะได้ใช้อย่างสบายใจ แต่ว่าริ้วรอยภายนอกอ่ะมันก็มีทั่วไปตามอายุตามปีรถนะครับผมราคา 99,000 บาท ฟรีโอนให้ด้วยนะครับผมลูกค้าจ่ายแค่ค่าตัวรถอย่างเดียวนะครับ ช่วงล่างสวิตมาให้แล้วบางจุดที่เสื่อมสภาพนะครับแท่นเครื่องเปลี่ยนมาให้แล้วนะครับในจุดที่เสื่อมสภาพ เอาเป็นว่าพร้อมละกันนะครับ ผมอาจจะไม่ใช่กูรูเรื่องของ Civic Dimension เท่าไหร่ แต่ว่าผมเป็นคนที่เล่นแล้วก็ทำรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็น EK หรือ ES เนี่ยทำมาหลายคันมากเฉพาะ ES อย่างเดียวเนี่ยน่าจะคันที่ 7 คันที่ 8 แล้วนะครับ ที่ผมทำออกมาทั้งออกสื่อแล้วก็ไม่ออกสื่อนะครับ ถ้าใครติดตามผมมาก่อนจะรู้ว่าผมทำตระกูล Honda เนี่ยเล่นเสพกับเขาเนี่ยมาเยอะมากนะครับผมฝากไว้คันนี้ไว้ด้วยนะครับ ไม่ใช่รถที่ดีที่สุดนะครับ แต่บอกเลยว่าถ้าคุณจะเลือกรถตามสภาพราคาถูกนะครับ คุณต้องยอมรับให้ได้ว่าคุณซ่อมแพง แต่ถ้าคุณเลือกคันนี้อาจจะไม่ใช่รถที่ perfect อาจจะไม่ใช่รถที่ต้องแบบขับออกไปเหมือนป้ายแดงไม่ใช่เลยนะครับ แต่อย่างน้อยเนี่ย detail หลักๆ เครื่องเกียร์ภายในผมทำให้หมดแล้ว ส่วนของโช้คก็แล้วแต่ลูกค้านะครับ ผมให้โช้คเก่าเก็บของผมไปด้วยละกัน แต่ว่าลูกค้าต้องซ่อมก่อนใส่นะครับลูกค้าก็ลองพิจารณาดูถ้าอยากจะขับซิ่งกว่านี้ก็ดูแลตัวเองนะครับผมตัวรถนะครับสีก็มีริ้วรอยพอสมควรนะครับ ตามอายุตามปีรถนะครับ ขอคนที่เข้าใจนะครับผม คันนี้บอกเลยคุ้มแน่นอนถ้าลูกค้าไปทำเองอ่ะ50,000เอาไม่อยู่นะครับแค่เปลี่ยนเครื่องกับเกียร์เนี่ยก็ 3-4 หมื่นแล้วนะครับผมฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับผมและขออนุญาตฝากออปชั่นไว้ด้วยนะครับเผื่อท่านใดต้องการอุดหนุนในเรื่องของออปชั่นเพิ่มเติมนะครับก็มีบริการดูแลให้นะครับผมแต่ใจผมอ่ะอยากให้ขับแบบนี้อยากให้ขับเดิมๆไม่อยากให้แต่งเยอะนะครับจากใจคนที่แต่งรถมาก่อนนะครับเพราะว่ายิ่งแต่งยิ่งหมดนะครับขับเดิมๆสบายใจที่สุดแอร์เย็นเพลงเพราะช่วงล่างนุ่มภายในสะอาดนะครับแค่นี้ก็ถือว่า perfect คันหนึ่งแล้วนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ